พาทุกคนนะครับไปดูแบบจำลองการทำงานของระบบบล็อกเชนนะครับในส่วนของการโอนเงิน ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าตัวระบบบล็อกเชนเนี่ยมีการใช้ตัว Public Key ตัว Private Key แล้วก็การ Signing ยังไงนะครับในการควบคุมการโอนเงินในระบบบล็อกเชนนะครับให้เฉพาะตัวเจ้าของเงินเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ในการโอนเงินไปหาคนอื่นได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาเป็นใครก็ตามนะครับที่จะมาสามารถโอนเงินไปหาคนนู้นคนนี้ได้ตามใจชอบนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของบล็อกเชนในส่วนนี้กันเลยนะครับ
เช่นเคยนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ ก็ตาม address ตรงนี้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นจะมีหัวข้อ Key Signature Transaction แล้วก็ Blockchain นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัว Public Private Key Pair นี้ก่อนเลยนะครับ โดยในเบื้องต้นนะครับ ความแตกต่างของ Private Key กับ Public Key เนี่ยก็คือในส่วนของ Private Key นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ทางเจ้าของเนี่ยจะต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ ห้ามให้คนอื่นทราบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นทราบเนี่ยก็จะสามารถโอนเงินของทางเจ้าของเนี่ยไปหาคนอื่นได้นะครับ ในขณะที่ตัว Public Key นะครับ อันนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่สามารถจะบอกคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะสามารถรับเงินจากคนอื่นได้ในระบบบล็อกเชนนะครับ เราจะต้องให้ตัว Public Key กับคนที่จะโอนเงินมาหาเรานะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนค่า private key กันเลยนะครับ โดยตัว private key นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดเป็นค่าอะไรก็ได้ลองดูนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าทุกครั้งที่ private key มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัว public key เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามการเปลี่ยนแปลงของ private key ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยเราก็สามารถที่จะมาลองกดเปลี่ยนได้โดยการพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้นะครับ หรือว่าจะมากด random ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ และจากตัวอย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนค่าได้เฉพาะตัว private key นะครับ แต่ว่าตัว public key เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมากดเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เนื่องจากว่าในระบบบล็อกเชนเนี่ยนะครับ ตัว public key เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาจากตัว private key นะครับ แต่ว่าตัว public key เนี่ยไม่สามารถที่จะถูกคิดคำนวณย้อนกลับไปเป็น private key ได้นะครับ ซึ่งก็มีคนยกตัวอย่างไว้นะครับว่าตัว private key เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับตัวหมูนะครับ ในขณะที่ public key เนี่ยก็คือลูกชิ้นหมูนะครับ ก็คือตัวหมูเนี่ยสามารถที่จะถูกแปรรูปออกมากลายเป็นลูกชิ้นหมูได้นะครับ แต่ว่าตัวลูกชิ้นหมูเนี่ยไม่สามารถที่จะแปรรูปกลับไปกลายเป็นตัวหมูได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในการโอนเงินโดยปกตินะครับ เราก็จะต้องทราบว่าการโอนเงินเนี่ยมาจากเจ้าของเงินจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าการที่ตัว private key นี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกเก็บเป็นความลับนะครับในระบบบล็อกเชน แล้วก็ตัว private key เนี่ยไม่สามารถที่จะถูกคิดคำนวณย้อนกลับได้ด้วยตัว public key นะครับ ก็ทำให้ตัวระบบบล็อกเชนนะครับ มีการใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า signature นะครับ ที่จะเข้ามาใช้ในการตรวจสอบการโอนเงินนะครับ ก็เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปนี้เราจะไปดูตัวอย่างการทำงานของ signature กันเลยนะครับ พอเข้ามาในส่วนของ signature นะครับ เราก็จะเห็นว่า signature เนี่ยจะมีการแบ่ง การทำงานออกเป็น sign กับ verify นะครับ โดยตัวอย่างการ sign นะครับก็อย่างเช่นว่าถ้าผู้ส่งนะครับต้องการส่งข้อความในกล่องนี้นะครับ ไปให้กับผู้รับนะครับ โดยทางผู้ส่งเนี่ยเป็นเจ้าของ private key อันนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับให้กด sign ดูนะครับ จะเห็นว่าตัวระบบ blockchain เนี่ยก็จะมีการสร้างตัว message signature ขึ้นมาตามตัวอย่างนี้นะครับ แล้วตัว message signature เนี่ยจะถูกนำไปใช้ในขั้นตอนการ verify ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูขั้นตอนการ verify เลยนะครับ ในขั้นตอน verify นะครับ จะสังเกตว่าข้อมูลที่จะใช้ในการ verify เนี่ยจะมีตัว message นะครับ ตัว public key นะครับของผู้ส่ง แล้วก็ตัว signature นะครับ ที่เราได้จากการ sign เมื่อสักครู่นะครับ ก็ให้เราลองทำการคลิก verify ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า background ด้านหลังเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือข้อมูลนี้มีความถูกต้องนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าตัว signature นี้นะครับ มีการ sign หรือว่ามีการลงนามนะครับ โดยเจ้าของ private key นะครับ ที่อยู่เบื้องหลังตัว public key ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่าตัว message ตัวนี้นะครับ มีการถูกส่งมาโดยเจ้าของ private key ที่อยู่เบื้องหลัง public key ตัวนี้จริง ๆ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำงานของตัว public key private key แล้วก็ signature นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าการส่งข้อมูลจะเป็นเพียง message นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการโอนเงินนะครับ ในส่วนของ transaction ตรงนี้เลยนะครับ พอมาดูในส่วนของ transaction นะครับ ในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าทางผู้ส่งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ public key อันนี้นะครับ มีความต้องการที่จะส่งเงินจำนวน ยี่สิบ เหรียญนะครับ ไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของ public key ตัวนี้นะครับสำหรับ private key อันนี้ก็คือ private key ของผู้ส่งนะครับ ก็ให้เราทำการกด sign นะครับ เพื่อให้ตัวระบบ blockchain เนี่ยสร้างตัว message signature ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นระบบ blockchain ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ verify นะครับ เหมือนตัวอย่างตะกี้นี้นะครับสำหรับขั้นตอนการ verify นะครับ ตัวระบบ blockchain เนี่ยก็จะมาทำการตรวจสอบดูนะครับว่าตัว signature เนี่ยที่มีการ sign ข้อมูลมาตามนี้นะครับ เป็นการส่งมาจากตัว private key ที่อยู่เบื้องหลังตัว public key นี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ให้เราทำการคลิก verify ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า background เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือหมายความว่าตัวระบบ blockchain เนี่ยทำการตรวจสอบตัว signature นี้แล้วนะครับ ก็พบว่าตัว signature เนี่ยมีการถูกส่งมาจากตัว private key นะครับ ที่อยู่เบื้องหลังตัว public key นี้จริง ๆ นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลในส่วนของการโอนเงินนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราจะไปดูภาพรวมของการโอนเงินในรูปแบบของ blockchain กันดูนะครับ ว่าจะมีการตรวจสอบข้อมูลกันยังไงนะครับ ทีนี้นะครับพอเรามาดูข้อมูลในรูปแบบของ blockchain นะครับ จะสังเกตนะครับว่าการโอนเงินเข้าหากันนะครับ จะเป็นการบันทึกเพียงตัว Public Key นะครับ อย่างเช่นจาก Public Key ไหนนะครับ ไปสู่ Public Key ไหนนะครับ จะไม่มีการบันทึกข้อมูลในส่วนของ Private Key ลงใน blockchain เลยนะครับ และจากตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าในแต่ละ transaction นะครับก็จะมีตัว signature ของแต่ละ transaction โดยเฉพาะขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าตัว signature เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยตัว message นะครับ หรือว่าตัวการโอนเงินนะครับ ควบคู่ไปกับตัว private key นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนแปลงตัวข้อมูลการโอนเงินดูนะครับว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วเนี่ย แล้วลองทำการ mining ดูนะครับ เพื่อที่จะดูว่าข้อมูลใน blockchain เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับผมอาจจะลองมาเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัว signature นะครับกลายเป็นสีแดงละ ก็คือตอนนี้เนี่ยตัว signature เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวข้อมูลในบล็อกเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัว background เปลี่ยนเป็นสีแดงไปแล้วนะครับ ก็ให้เราลองทำการ mining ดูนะครับ หลังจากที่ทำการ mining เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวรหัส hash นะครับขึ้นต้นด้วย ศูนย์ สี่ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัว background ของตัวบล็อกเนี่ยก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้รหัส hash เนี่ยมีความถูกต้องแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัว signature ตรงนี้นะครับ ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ เพราะว่าการ mining เนี่ยไม่สามารถที่จะมาแก้ไขตัว signature ได้นะครับ เนื่องจากว่าในการ mining เนี่ยตัวโหนดต่างๆ ที่ทำการประมวลผลในระบบบล็อกเชนนะครับ จะไม่มีข้อมูลในส่วนของ private key นะครับ ข้อมูลในส่วนของ private key เนี่ย คนที่ทราบข้อมูลส่วนนี้จะเป็นเพียงเจ้าของเงินเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว miner ในระบบบล็อกเชนเนี่ยจะไม่สามารถมาแก้ไขข้อมูลในส่วนของ signature ได้นะครับ เพราะว่าตัว miner ในระบบบล็อกเชนเนี่ยไม่มีข้อมูลในส่วนของ private key นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยในการโอนเงินของระบบบล็อกเชนนะครับ ก็จะทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่าการโอนเงินจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งในระบบบล็อกเชนเนี่ยจะเป็นการส่งคำสั่งการโอนเงินโดยเจ้าของเงินจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้นะครับที่จะมาสร้าง transaction การโอนเงินจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้มั่วซั่วไปหมดนะครับ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็เป็นแบบจำลองการโอนเงินของ blockchain นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นถึงความสำคัญของตัว private key นะครับ ตัว public key นะครับ รวมถึงการ signing นะครับ ว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็มีความสำคัญยังไงกับระบบบ blockchain นะครับ